ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรานะ <laughs> พวกเราเต็มที่ทุกงานนะครับ มันอยู่ที่หน้างานมากกว่านะครับ ว่างานไหนจะมีมีตัวตึงหรือเปล่านะครับพี่ตองคนเดียวเอาไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรับเดี๋ยวต้องสังคายนาสักหน่อยนะ เป็นแบบนี้บ่อยๆก็ไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวปีหน้าผมจะซ้อมแบบจริงจังแล้วนะครับ ตอนนี้วางตัวไว้เรียบร้อยนะ ท่านอาจจะยังไม่เห็นนะครับ เมื่อไหร่ที่ผ่อนรถคันนี้หมดก็ก็น่าจะ เบาลงแล้ว ไม่มีแน่นอนนะครับ อย่าคาดหวังว่าวงเราจะมีนักร้องนะครับ ถ้าเรามีนักร้องมานักร้องไม่ดีนักร้องโดนด่า ใครกระตุกกางเกงพัดเห็นหนอนน้อยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวตอนไหนวะ วันนี้ก็บรรยากาศ สบายๆนะครับ ไม่ได้คึกคักไม่ได้อะไรมากนะเพราะว่าไม่มีตัวตึงเนาะ แหมถ้ามีตัวตึงสักสองสามคนนี่แบบโอ้ยบูมแน่นะครับนะก็เหมือนที่หลายๆท่านบอกนะครับนะว่าบางงานมันบางงานไม่มัน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรานะ <laughs> แนวพวกเราเต็มที่ทุกงานนะครับนะมันอยู่ที่หน้างานมากกว่านะครับ ว่างานไหนจะมี มีมีตัวตึงหรือเปล่านะครับ ตัวตึงก็คือตัวที่สนุกอะไรเงี้ย ถ้าถ้ามีการลำเนี่ยลำไปด้วยกันสนุกไปด้วยกันก็จะประมาณพอประมาณหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามีตัวตึงมาบูมสักสี่ห้าคนอะไรเงี้ยมันก็จะสนุกนะแต่ว่ามันก็จะมีอยู่บางงานที่แบบ ตึงแบบดันแตรวงไว้เฉยๆอะไรเงี้ยดันไว้เพื่อให้แตรวงเล่นช้าๆอะไรเงี้ยมันมันก็จะแบบมันก็จะไม่สนุกแหละนะ มันก็จะเครียดแหละ นะแต่งานนี้ก็อยู่ในเลเวลที่ที่ดีนะครับเลเวลที่ดีเลยนะขอบคุณท่านเจ้าภาพมากๆนะครับ แต่ตอนนี้รอเก็บตังค์ก่อนครับผม วันนี้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านมาร่วมงานนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ ทางหมู่บ้านของเราแล้วก็ทางอบตมาร่วมงานนะครับ เห็นท่านสจแวบๆนะครับ ยังไม่ได้ไปสวัสดีท่านสจเลยนะครับนะเพราะว่าเห็นท่านอยู่ท้ายขบวนหมูถ่ายคลิปอยู่พอดี วันนี้เครื่องเป่าแรงเหงาๆนะ เครื่องเป่าเหมือนไม่มานะวันนี้
แซกขาด
เออ
ออมไม่มา
อ๋อ เอาไม่มาก็เลยเงียบใช่ไหม ไอออมเป่าได้ไม่ตองคนเดียวเอาไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรับเดี๋ยวต้องสังคายนาสักหน่อยนะเป็นแบบนี้บ่อยๆก็ไม่ไหวนะครับวันนี้คุณหมูมีเลือกตั้งเลือกตั้งประธานสหกรณ์ที่โรงเรียน บ้านปวกแดงนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเด็กๆไปเที่ยวปลวกแดงสักแป๊บนึง <laughs>
ไปเที่ยววัดไพศ
นะก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ของเราก็ไม่ได้รับงานทุกจังหวัดนะครับเรารับได้แค่บางจังหวัดเนาะด้วยการเดินทางนะครับ ด้วยการเดินทางที่เราไม่สะดวกนะครับ จริงๆหลักๆ แล้วก็คือเราไม่สะดวกเดินทางนะ นะเรื่องรองลงมาก็จะเป็นพวกพื้นที่ที่แบบเขาแห่หนักแห่ดันแห่แห่โหดแห่นู่นนั่น แต่บางที่เขาแห่กันสี่ห้าชั่วโมงเงี้ยเราก็ไม่ไหวนะครับเราไม่ได้จำเป็นต้องไปทำอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ให้วงมืออาชีพเขาเล่นไปสาวแซกเนี่ยวันนี้ได้ยินเสียงตองคนเดียวนะของยินดีก็ยังเป่าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหมดวงลูกทุ่งก่อนนะครับเดือนธันวาเนี่ยหมดวงลูกทุ่งแล้วเดี๋ยวปีหน้าผมจะซ้อมแบบจริงจังแล้วนะครับก็คือเอาซ้อมน้องใหม่ๆนี่แหละนะเพราะว่าตอนนี้วางตัวไว้เรียบร้อยนะท่านอาจจะยังไม่เห็นนะครับแต่อาจจะยังไม่ได้นำเสนอเท่าไหร่นะครับ นะก็ตามที่เห็นนะครับคุณหมูก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าเด็กนะบางคนก็ไม่ได้มาเพราะมีธุระส่วนตัวบางคนก็ไม่ได้มาเพราะไม่อยากมาอะไรมาก็แล้วแต่เขาหน้าที่ของเราคือหน้าที่จัดวงใหม่นะครับจัดวงไม่ใช่จัดวงใหม่จัดวงให้มันพร้อมรับงานอยู่เสมอนะครับครูไม่เอาไมค์ Saramonic มาติดครับจริงๆอยากได้นะหมูกำลังหา wireless wireless ที่ติดเครื่องเป่าได้นะครับอยากจะติดตัวหลักสักตัวหนึ่งนะครับนะอันนี้เรื่องจริงเลยนะที่ที่เสนอมาดีมากกำลังหาอยู่นะครับหาไมค์มาติดเครื่องเป่าสักตัวบางทีมันเงียบแต่ว่าไม่ได้ติดหมดนะครับนี่หลายๆท่านหวังว่าคงจะติดหมดคงจะเอากีตาร์เอาเบสมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีนักร้องอะไร <laughs> ไม่มีแน่นอนนะครับอย่าคาดหวังว่าวงเราจะมีนักร้องนะครับคุณหมูอนุรักษ์ แต่โบราณไว้นะครับ แต่รูปแบบโบราณไว้ให้นานที่สุดนะครับจนกว่าเราจะไม่มีแรงทำถามว่าเมื่อไหร่ที่หมูคุณหมูจะหมดแรงทำเมื่อไหร่ที่ผ่อนรถคันนี้หมดนะครับเมื่อไหร่ที่ผ่อนรถคันนี้หมดก็ก็น่าจะ เบาลงแล้วนะครับหรือไม่ก็ดีกว่าเดิมนะ <laughs> ต้องดูดู Gen Z Gen ใหม่เข้ามานะครับ นะคุณหมูพยายามเร่งเร่งนะครับเราเราไม่รู้ว่าเราจะมีแรงทำถึงเมื่อไหร่เพราะว่าสุขภาพเราทุกวันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยอยู่ๆเหมือนอารมณ์แบบเอ้ยเราจะไปตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้นะครับเราเราไม่รู้จิตใจไม่รู้สุขภาพตัวเองเราก็เลยแบบ รีบผ่อนรถให้หมดนะครับจะได้ไม่เป็นภาระกับใคร นะตอนนี้ก็พยายามอัดอัดอัดเข้าไปมีเงินเท่าไหร่อัดอัดงวดรถเข้าไปให้ให้หมดนะครับ นะเงินกินแทบแทบจะไม่ต้องเหลือนะนะแต่ว่าเราเราจะหวังรวยเพราะรับงานแตรวงนี่เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเงินส่วนใหญ่คุณหมูแบ่งให้เด็กๆเขานะครับ ได้เงินมาเราก็แบ่งให้เด็กๆเกือบหมดนะครับต้องบอกว่าเกือบหมดเหลือไว้บริหารวงแค่นิดเดียวเองนะเพราะว่าอยากให้เด็กๆเขามีมีรายได้มีตังค์อะไรเพราะว่าเราเราออกงานแค่อาทิตย์ละสองวันเองอยากให้ครอบครัวเขาได้ไม่ไม่ได้เดือดร้อนมากอะไรเงี้ยถ้าเด็กๆเขามีตังค์เยอะเด็กๆครอบครัวเขาจะไม่เดือดร้อนมาก นะออกงานทีเราก็พยายามแบ่งให้เขาได้เยอะที่สุดนะนะให้สมกับฝีมือพวกเขาด้วยนะเขาก็พัฒนาฝีมือกันมาถึงขนาดนี้แล้วนะเราจะค่าตัวร้อยสองร้อยเหมือนแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ ลองเอาไม้สายมาใส่อ๋อหมดสิทธิ์ครับไม้สายไม่ใส่แน่นอนครับเกะกะครับผมเราอยากให้รถเฟอร์รารี่เราเป็นอิสระนะครับต้องต้องดูที่หน้างานนะนะของเราไม่ใช่วงที่เคลื่อนที่ช้านะเป็นวงเคลื่อนที่เร็วนะทุกคนเนี่ยเวลาไปเจอพื้นที่แบบนี้เนี่ยเนี่ยขนาดพื้นที่แบบนี้เป็นหินคุกหินลอยอะไรแบบนี้นะเรายังไปลำบากเลยนะครับถ้าคีย์บอร์ดเดินตามรถนู่นนี่นั่นนะอันนี้เราพยายามแยกอิสระเดินใครเดินมันไปเลยนะครับเราจะไม่ใช้ใช้สายไม้แน่นอนนะครับ ใช่ใช่พี่ทัศนีพูดถูกครับ นักร้องดีก็ดีถ้านักร้องไม่ดีเสียเลยนะครับถือโอกาสนี้เล่าให้ฟังเลยว่าถ้าถ้ามีนักร้องมาอ่าจริงถ้ามีนักร้องมาเนี่ยอันนี้อันนี้ครูหมู หมูคาดการไว้นะถ้าเรามีนักร้องมานักร้องไม่ดีนักร้องโดนด่าอีกนะครับถ้ามีนักร้องคนเดียวอ้าวทำไมไม่มีนักร้องสองคนมาช่วยกันอีกมีอีกมีคำถามมันจะมีคำถามมาเรื่อยๆนะครับไม่จบไม่สิ้นเพราะว่า ดนตรีพวกนี้มันไม่มีวันสิ้นสุดนะครับมันจะไปเรื่อยๆ นะแม้กระทั่งวงใหญ่ๆระดับโลกนะแบ็คพิงค์ไปออกงานอย่างเงี้ยไปออกคอนเสิร์ตนะอ่าทำไมไม่มีนู่นมีนี่อะไรยังถามเขาเลย <laughs> เครื่องเสียงเขาราคาเป็นร้อยล้านนะครับยังมีคำถามตามมาเนี่ยจะมาสาภาษาอะไรกับพวกเราเนี่ยวงกระป๋องกองแก๊งวงชาวบ้านอย่างเงี้ย เดี๋ยวมีนักร้องมาก็ทำไมไม่มีกีตาร์เบสไม่มีพิณไม่มีนู่นเนี่ยไม่มีกลองชุดอ้าวสุดท้ายทำไมไม่ทำรถแห่ไปเลยอะไรเงี้ยมันจะมีคำถามมาไม่สิ้นสุดนะครับ เพราะนั้นเราต้องยืน นะเราต้อง อ่ามีจุดยืนให้ได้นะครับจุดยืนของเราก็คือเราจะอนุรักษ์แตรวงแบบนี้ไว้ให้นานที่สุดจนกว่าไม่มีแรงทำนะครับ ไม่ได้บอกว่าจะอนุรักษ์ตลอดไปนะ <laughs> อนุรักษ์ไปจนกว่าจะไม่มีแรงทำหรือไม่มีเด็กเล่นนะครับนะสักวันหนึ่งนะคุณหมูอาจจะ ประสาทเสียนะครับเด็กๆอาจจะไม่อยู่กับเราแล้วก็ได้อะไรประมาณนี้ มีนักร้องแล้วครับเล่นคีย์บอร์ดอยู่ <laughs> มีเหลือปะ อยากกินฝอยทองอ่ะ แบ่งครึ่งหนึ่งได้ปะ แก้มกินก่อนดิ เฮ้ยกูอยากกินฝอยทอง เอาถ่ายที่อยู่ว่างก็
ครับ โหคนดูสี่พันคน
มีครับกินฝอยทองโชว์ครับ ไอ้แก้มกัดไปยังวะ
ไม่เหลือ
อร่อยฝอยทองอร่อย
อ
ชอืบชอบเค้กฝอยทอง
ม
วันนั้นวันนั้นไม่รู้ใครให้มาพี่ก้อยพี่คดป่ะ
น่าจะใช่ครับ
ไอ้นี่แย่อยู่ในตู้เย็นอ่ะ กูกินวันเดียวหมดเลยสองกล่อง
อืม
อุ้ยน้ำตาลขึ้นทีนี้
เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยเขารีวิวฝอยทองกันอยู่ เพิ่งลงคลิปไป
วันนี้พวกมันทะเลาะกันอย่างนั้นทุกคน แห่มาอะไรก็ไม่รู้อุ้ยบ้าบอคอแตก
ไม่ได้ทะเลาะกับคนเดียวด้วยแต่จะทะเลาะกับเราด้วยเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยกัดไปทั่วไอ้
นางสาวแก้มบุ๋มฮะวันนี้
ไอ้นี่พอได้โมโหแล้วกัดไปทั่ว ไอ้ไอ้นี่ก็ชอบกัดเขาก่อน
อืม
เออ แล้วใครอยากดูมันทะเลาะกันไปดูช่องช่องประถมอินดี้นะช่อง YouTube ลงไปเมื่อคืนนี้ กัดกันมันมาก
เดือดเดือด
กัดกันยังกับหมา
อืม
เอาแก้ว
โอ้กินฝอยทองทีคนดูขึ้นเลย
เอา เอาตีกันแล้วตีกันแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยจะขยับเร็วตามไม่ทัน
อาหารบ้านงานแบบนี้อร่อยจริง อร่อยทุกอย่าง
อืม
แล้วน้ำเขาบริการดีมากอะทุกคน
เต็มรางตลอด
ไม่ไม่เคยเห็นแบบนี้นะ น้ำพวกอะไรน้ำชาพวกอะไรที่เป็นอยู่ในขวดแล้วก็ใส่แก้วน้ำแข็งโคตรชอบ feel นี้เลย คือมันอร่อยอ่ะ อ่ะแก้มแก้มผมบอกเหมือนอะไรนะชาชาเขาเหมือนร้านอะไรนะ เหมือนร้านแบร์เฮาส์
เฮ้ย
จริง เออชื่นชมชื่นชมแต่ว่าไม่ไม่ได้บอกว่างานทุกงานจะต้องทำแบบนี้หมายถึงว่างานแบบนี้ดีดีมากเลย เจ้าภาพแบบเต็มที่หาอะไรที่แบบอร่อยอร่อยมาให้แขก คือพวกเราเนี่ยชอบ แต่ว่าก็อย่างว่าแหละ งานนี้พวกเราจะไม่ค่อยมีเวลากินเท่าไหร่ <laughs> ส่วนใหญ่จะเร่ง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 รีบงานไหนที่มีของอร่อยจะประมาณนี้นะครับไม่ค่อยมีเวลากิน อ้าวคนดูขึ้น ชอบดูช่วงแบบนี้ ชอบดูครูหมูบ่นใครอยากชอบดูครูหมูบ่นไปดู อินดี้วิทยาเด้อ อึดแค่เรียกอะไรเป็นเป็นคนแบบเป็นคนขี้บ่นอยู่ด้วย <laughs> เป็นคนอยากเล่าไม่ใช่ขี้บ่นหรอกเป็นคนชอบเล่านะครับ ชอบเล่าเรื่องนู้นนี่นั่นแล้วก็เรา เราเป็นคนชอบเล่าอยู่แล้วเราก็เลยหาหาช่องทางในการเล่า นะเพราะว่าเรา เราเคยเล่าอยู่ในช่อง YouTube เราแล้วแบบโอ้โหโดนด่านะ ไอ้นี่แม่งพูดมากอะไรเงี้ยอ่าเราก็โอเคไหนๆก็ชอบเล่าแล้วก็หาช่องทางการเล่าดีกว่า แต่ว่าไม่ได้ชอบกินเหล้านะครับทุกคน นะผู้หมูโอ้โห เกลียดรสชาติของเหล้ามากเก็บเก็บกล้องนะอีหละ เก็บไป อ๋อ ชอบชอบชอบดูไปบ่นไป <laughs> พี่อาชิเดี๋ยวรอเคลียร์ตังค์เจ้าภาพก่อนนะครับ อ๋อไม่ใช่รอ รอเวลาเดี๋ยวจะไปเลือกตั้งนะครับไปเลือกตั้งที่โรงเรียนบ้านปลวกแดงซึ่งอยู่ใกล้ๆนี้แหละ ใครกระตุกกางเกงพัดเห็นหนอนน้อยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวตอนไหนวะ เอ้ยใครดึงเกงไอ้พัดเมื่อกี้ ก็บอกเห็นหนอนน้อยเลยทำไมกูไม่เห็นวะ เออเห็นหนอนชาเขียว เนี่ยผู้ชมก็ตาดีนะเราก็ดูข้อความอย่างเดียวนะแต่ผู้ชมดูภาพ
มาเตี้ย มานิ่งแล้วเหรอ
กลางเฟรมเลยครับครูเอาเลย <laughs> เดี๋ยวพวกเองนี่ก็แกล้งกันโทรออกไลฟ์สดครูเลยว่ะหาย โอ้ไม่รู้เรื่องเลย
เล่นป่ะพี่
เฮ้ยเอาดอกไม้ไว้ครูมาเล่นได้ไงกราบเลย
เออไอปลาไม่รู้เรื่อง
กราบเลยเอานิ้วแย่ตูดแล้วก็กราบนิ้วจกตูดแล้วก็มาดมแล้วค่อยกราบ
เอาพี่โอ ไปเล่นกับปลา
เออไม่ได้นะเว้ยเขาถือนะเว้ย
มันเป็นเด็กขี้ขโมย หยิบกระเป๋าลงไปตกติดมือ
เออ
มันกินได้เหรอ?